ตื่นได้แล้วลูกสาวคุณพ่อ ตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้วเร็วตื่น ตื่นลูกสาวคุณพ่อตื่น ตื่น ตื่นได้แล้ว นอนเป็นหมูแล้วตื่นเร็ว ตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว ตื่นเถิดชาวไทยอย่ามัวหลับไหลลุ่มหลง ตื่นตื่น ตื่นได้แล้ว ตื่น ตื่นแล้ว ตื่น เฮ้ยตื่น อืมบิดเต็มที่บิด ไปเดินตากแดดเร็ว เร็ว อืมอืมเร็วเร็ว อืม อืมอืมอืม อืม อืมอืมเดี๋ยวหายใจไม่ออกเดี๋ยว ตื่นได้แล้ว ตื่นได้ยัง อืมคุณแม่ทำอะไรให้หนูอยู่เนี่ยคุณแม่ปั๊มนมให้หนูอยู่เร็ว ตื่นตื่นเร็ว พ่ออุ้มเลยนะให้พ่ออุ้มนะ ตื่นยัง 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 อืม อ่าอ่าบิดนะอ่าอืมบิดแล้วก็นอนต่อ อ่า อืมอ่าก็อย่างนั้นลูกสาวคุณพ่อ เขียนพิชาตื่น เขียนพิชา นั่นนะ ไหนมองเลยเขียนพิชาตื่น เขียนพิชา หายิ้มอีก จะตื่นไหมเนี่ย เขียนพิชา Wake up wake up เด็กสองภาษา wake up please wake up อุ้มนะอุ้มนะ อุ้มนะ อืม wake up เร็ว อืมพ่อไอ